สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ by ครูจิ๊บจิ๊บค่ะ คุณครูศิริรัตน์วงศ์คำจันทร์คุณครูจากโรงเรียนวัดเผางายนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบตอนที่1ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อกำหนดสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดความยาวให้ สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และหาคำตอบ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตพลังงานทดแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตพลังงานจากพลังงานลม หรือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ นักเรียนเห็นมีเสาของกังหันลมไหมคะ กังหันลมต้นหนึ่งปักลงดินลึก 6 เมตร ส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ จะมีความยาว 13 เมตร นักเรียนคิดว่ากังหันลมต้นนี้สูงกี่เมตรคะ เราจะหาความสูงของกังหันลมได้ยังไงคะนักเรียน เราจะหาความสูงของกังหันลมทั้งหมดนะคะ เราต้องเอาส่วนที่โผล่พ้นดินกับส่วนที่ปักลงในดินรวมกันค่ะ ถ้านำมารวมกันแสดงว่าเป็นการบวกหรือการลบคะนักเรียน ถ้านำมารวมกันแสดงว่าเป็นการบวกนั่นเองค่ะ ความสูงของกังหันลมเท่ากับส่วนที่โผล่พ้นดิน รวมกับส่วนที่ปักลงในดินนะคะ จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 13 บวก 6 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมนี้คือค่าที่เราไม่ทราบค่านะคะ หรือก็คือค่าของความสูงของกังหันลมต้นนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราจะนำ 13 บวกกับ 6 นะคะ 13 บวก 6 ได้เท่ากับ 19 นะคะ ดังนั้น เราจะได้ว่าความสูงของกังหันลมต้นนี้นะคะ ความสูงจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ รวมทั้งที่โผล่พ้นดินและปักลงในดินนะคะ จะได้ว่ากังหันลมต้นนี้สูง 19 เมตรค่ะ ง่ายๆเองใช่ไหมคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะนักเรียน ในบ้านของนักเรียน มีสิ่งของมากมายหลายอย่างเลย สิ่งที่คุณครูต้องการทราบก็คือ แจกันกับหนังสือตรงนี้นะคะ คุณครูอยากทราบว่า แจกันสูง 35 เซนติเมตร หนังสือสูงน้อยกว่าแจกัน 10 เซนติเมตร นี่คือระยะห่างของแจกันกับหนังสือนะคะ 10 เซนติเมตร คุณครูอยากทราบว่าหนังสือสูงกี่เซนติเมตรคะ คุณครูถามแจกันกับหนังสืออะไรสูงมากกว่ากันคะ เราจะได้ทราบว่าแจกันสูงมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นหนังสือ คือตัวที่มีค่าน้อยกว่า เราอยากทราบค่าน้อยกว่า เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไงคะนักเรียน อยากทราบค่าน้อยให้นำไป ลบกันค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ว่า 35 ลบ 10 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมคือตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าก็คือความสูงของหนังสือนั่นเองค่ะ จะได้ว่า 35 คือตรงนี้นะคะ ลบออก 10 จะเหลือ 25 ค่ะ ส่วนที่เหลือคือความสูงของหนังสือนั่นเองค่ะ มาตรงนี้นะคะ ตู้สูง 3 เมตร และสูงกว่ากรอบรูป 2 เมตร กรอบรูปสูงกี่เมตรคะ ตู้สูง 3 เมตร และตู้ก็สูงกว่ากรอบรูปอีก 2 เมตรนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ นะคะ คือระยะห่างระหว่างตู้กับกรอบรูปนะคะ 2 เซนติเมตร เราอยากทราบว่ากรอบรูปตรงนี้นะคะ สูงกี่เมตร อยากทราบค่าน้อยใช่ไหมคะ ค่าของกรอบรูป เพราะกรอบรูปเตี้ยกว่าตู้ ดังนั้นจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3 ลบ 2 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ และนักเรียนก็นำ 3 มาลบกับ 2 จะได้เท่ากับ 1 ดังนั้นกรอบรูปสูง 1 เมตรค่ะ มาดูข้อนี้นะคะ มีริบบิ้น สีเหลืองและริบบิ้นสีฟ้านะคะ ริบบิ้นสีฟ้ายาว 13 เซนติเมตร ริบบิ้นสีเหลือง ยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้า 5 เซนติเมตร ส่วนที่ยาวกว่าคือตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือส่วนที่ยาวกว่าอยู่ 5 เซนติเมตรนะคะ อยากทราบว่าริบบิ้น สีเหลือง ยาวกี่เซนติเมตรค่ะ ริบบิ้นสีเหลืองทั้งหมดยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ริบบิ้นสีเหลืองคือริบบิ้นที่มีความยาวยาวกว่า เราอยากทราบค่าที่มากกว่าเราต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไงคะ จะได้ว่า 13 บวก 5 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ 13 บวก 5 เท่ากับ 18 นะคะ ดังนั้นริบบิ้นสีฟ้ายาว 18 เซนติเมตรค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหา ทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนวิธีคิด ซึ่งอาจใช้การวาดภาพ หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ ว่าที่เรียนไปมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ แม่ยีราฟสูง 5 เมตร ลูกยีราฟสูง 2 เมตร แม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟกี่เมตรคะ เราอยากรู้ความแตกต่างใช่ไหมคะ แม่สูง 5 เมตร ลูกสูง 2 เมตร จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือความแตกต่างระหว่างความสูงของลูกยีราฟกับแม่ยีราฟใช่ไหมคะ เราจะทำให้ ความสูงเท่าตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ความแตกต่างให้นำไปทำไมกันคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าได้ว่ายังไงเอ่ย จะได้ว่าประโยคสัญลักษณ์คือ5ลบ2ก็คือมาจากความสูงของแม่ยีราฟ ลบกับความสูงของลูกยีราฟนะคะ ก็จะได้ความแตกต่างออกมานะคะ เป็น5ลบ2เท่ากับ 3 เมตรค่ะ แม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟ 3 เมตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ บ้านสูง 12 เมตรค่ะ ต้นมะพร้าวสูงกว่าบ้าน สูงกว่าบ้านอยู่ 4 เมตร จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ คือความแตกต่างระหว่างความสูงของต้นมะพร้าวกับความสูงของบ้านนะคะ สิ่งที่ต้องการทราบก็คือ ต้นมะพร้าวต้นนี้สูงกี่เมตรคะ เราก็จะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้เลย ก็จะประกอบด้วยระยะห่างระหว่างต้นมะพร้าวกับบ้านและก็ความสูงของบ้าน อยากรู้สิ่งที่สูงที่สุดเลยก็คือต้นมะพร้าว อยากรู้มากค่ามาก แสดงว่าประโยคสัญลักษณ์เขียนว่ายังไงคะ จะเป็นการบวกหรือการลบคะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 12 บวก 4 ค่ะ นำ 12 ไปบวกกับ 4 จะได้เท่ากับ 16 ดังนั้นต้นมะพร้าวสูง 16 เมตรค่ะค่ะ หลังจากเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ 11.8 หน้าที่ 88 และ 89 นะคะ 2 หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ